สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้อยนุ่งซิ่นพาทำพาเที่ยวในต่างแดนค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ ปลาแซลมอนห่อหมกถาดต่างแดนนะคะ สูตรและส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ หั่นปลาแซลมอนเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ลอกหนังออกนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่หั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็มาผสมเครื่องแกงนะคะ กะทิ 700 กรัม พริกแกงเผ็ด 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เพิ่มกระชายแล้วก็หอมแดง แล้วก็โขลกผสมกันให้เรียบร้อยค่ะ ใส่ลงในกะทิแล้วก็คนให้ละลาย ไข่2ฟองนะคะเพื่อนๆ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายนะคะ หลังจากนั้นก็ เพิ่มรสดี 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาแซลมอนลงไปค่ะ คนเบาๆนะคะให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมซอย พริกหวานสีเหลืองสีแดง เพื่อความสวยงามและก็อร่อยค่ะ มีผักด้วยนะคะ คนเบาๆให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมถาดนะคะ รองด้วยผักกาดขาวค่ะ อันนี้จะเป็นห่อหมกถาดปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ตักปลาและก็ส่วนผสมลงในถาด โรยด้วยผักชี พริกชี้ฟ้าซอยนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นใบมะกรูดซอยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นึ่งในน้ำเดือด 30 นาทีค่ะ นึ่งเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ สูตรต่างแดนค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ